สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ รับชมทางไลฟ์สดนะคะตอนนี้สัญญาณอาจจะมีนะคะแต่ว่าถ้าสัญญาณขาดหายไป ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้แหม่มกำลังจะเข้าสู่อุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่าอุทยานแห่งชาติตาดโตนเฉยๆนะ
ใช่ครับ นี่นะครับเรากำลัง เข้าอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2500
น้ำตกตาดโตน
ใช่ตรงไปอีก 3.2 กิโลเมตรนะคะจะเข้าสู่น้ำตกตาดโตนนะคะ
ใช่ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับช่อง NW Real Estate 78 นะครับท่านผู้ชมนะครับที่กดไลค์ให้เรานะครับวันนี้เราอยู่กันที่
ใช่ค่ะ
ชัยภูมิ
ใช่ทำไมวันนี้เราได้มาใช่คะเพราะ
วันนี้เรามาปิดการขายที่ดินนะครับหนึ่งแปลงนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลลาดใหญ่ใช่ไหมครับน้องแหม่มแปลงนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ วันนี้นะคะแบบนัด NW Real Estate 78 นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดมาปิดการขายโอนกรรมสิทธิ์นะคะ แปลงที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ 86.2 ตารางวา อยู่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โอนกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าที่น่ารักของเราด้วยนะคะ ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย ส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังรับชมคลิปวิดีโอนะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอที่กำลังถ่ายแบบวิดีโอเลย แล้วก็จะมีเป็นไลฟ์สดด้วย เราอยู่บนถนนทางไปอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะคะ หากคุณผู้ชมที่รับชมทางไลฟ์สด แล้วสัญญาณขาดหายไปก็ต้องบอกว่าเราอยู่ในแหล่งธรรมชาติจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะแหม่มนัดนะคะ หลังจากเสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็อยากจะพาคุณผู้ ชมนะคะที่ติดตามช่องของเราอยู่ไปท่องเที่ยวกันนะคะแบบกับพี่นัทขอเป็นตัวแทนลูกค้าก็แล้วกันนะคะจะพามาชมความสวยงามแล้วก็ช่วงนี้คือเป็นฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะพี่นัท
นะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไรคะ
เร็วๆนี้เขาจะ ให้เราชมทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะคะแบบเห็นเพจต่างๆนี่หูเยอะมากเลยที่เขาแบบว่าเอารูปมาอวดสวยๆกันนะคะก็คือเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวหน้าฝนของทุ่งดอกกระเจียวค่ะ
ว้า
เรามาหลายรอบแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะพี่นะดูป้ายก่อน เขาบอกว่า ซ้ายมือไปมอหินขาว แล้วก็ไปน้ำตกตาดโตนนะคะแหล่งท่องเที่ยวจะมีทั้งมอหินขาว
ใช่ค่ะ
แล้วก็พระธาตุชัยภูมิ เราเคยไปมาทั้งสองที่เลยนะคะ พระธาตุชัยภูมิก็ไปมาแล้วนะคะแหม่มจะบอกว่าพระธาตุชัยภูมิไปตอนนี้ดีมากๆนะ ไม่ร้อนเท้า
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเราไปตอนแดดเปรี้ยงอ่ะ จะร้อนเท้าเพราะเราเดินเท้าเปล่าไง
ใช่เนี่ยตรงไปนี่ไปตาดโตนนะครับแต่เราจะ
ค่ะ ไปไหนคะ
ไปภูเลนคานะครับผมแล้วก็เลี้ยวทางนี้เลย
ว้าวอุ๊ยเรา ขอเลี้ยวซ้ายมาทางภูแลนคานะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้พี่นัทรู้สึกหูอื้อไหม
หูอื้อเลยค่ะ
หูอื้อเลยนะ ถ้าเราขึ้นเขานี่หูจะอื้อนะ แต่ว่า มีแดดเลย แล้วก็ตอนนี้หูอื้อนะคะ หูอื้อเล็กน้อยสำหรับการเดินทางไปอุทยานแห่งชาติภูแลนคา
โอ
นี่คือถนนผ่านอุทยานถูกไหมคะพี่นัท
้ ใช่ค่ะ
เป็นถนนที่ผ่านอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะคะ จังหวัดชัยภูมิเนี่ยเขามีอุทยานแห่งชาติเยอะมากพี่นัทค่ะ พี่นัทได้เอาอะไรสมุดการท่องเที่ยวมาหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ไหนพี่นัทไม่เอามาปั๊มอ่ะ
เออ
เห็นไหมเรามาอีกแล้วเราก็ไม่ได้มาปั๊มอีกแล้วนะเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอมาปั๊มย้อนหลังดีกว่า ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> พี่นัทไม่ยอมเอาสมุดบันทึกการเดินทางมา เราซื้อไว้แล้วก็ถ้าเราไปเที่ยวอุทยานแห่ง